หากเราพูดถึงปัญญาประดิษฐ์หรือ AI แล้ว วิกิพีเดียเขาได้ให้ความหมายกับคำนี้ไว้ว่า มันคือความฉลาดเทียมที่สร้างขึ้นให้กับสิ่งที่ไม่มีชีวิต ปัญญาประดิษฐ์เป็นสาขาหนึ่งในด้านวิทยาการคอมพิวเตอร์และวิศวกรรม และมันยังรวมไปถึงศาสตร์ในด้านอื่นๆ อย่างเช่น จิตวิทยา ปรัชญา หรือชีววิทยา โดยปัญญาประดิษฐ์เป็นการพัฒนาระบบคอมพิวเตอร์ที่สามารถเรียนรู้และประมวลผลข้อมูลโดยอัตโนมัติ ซึ่งระบบจะมีความสามารถในการสร้างความเข้าใจในการประมวลผลข้อมูล ออกแบบ คำนวณ วิเคราะห์ข้อมูล ช่วยกระบวนการเลือกตัดสินใจได้เสมือนมนุษย์ และเทคโนโลยี AI นี้นะคะ มีความสามารถในการประมวลผลได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพสูง โดยมันจะใช้กระบวนการเรียนรู้จากข้อมูลจำนวนมหาศาล เพื่อสร้างโมเดลที่สามารถทำนายผลลัพธ์จากข้อมูลต้นฉบับได้ค่อนข้างแม่นยำ ผ่านการใช้วิธีประมวลผลทางคณิตศาสตร์และสถิติ เพื่อหาความสัมพันธ์ระหว่างข้อมูล การใช้ AI จะช่วยให้ผู้ใช้งานสามารถตัดสินใจในสิ่งที่ยากหรือมีเงื่อนไขเยอะได้อย่างง่ายดายมากขึ้นด้วย และมันสามารถช่วยให้การทำงานที่ซับซ้อนกินเวลาของพวกเราลดน้อยลง ทั้งนี้มนุษย์ทั่วโลกได้หันมาใช้งาน AI มากยิ่งขึ้น โดยสื่อการเรียนรู้นี้นะคะ เราจะมีการพูดถึงอุตสาหกรรมต่างๆ ที่นำการใช้เทคโนโลยี AI มาใช้ในเชิงพาณิชย์ รวมถึงไปทำความรู้จัก AI ในด้านอื่นๆให้มากขึ้นกันค่ะ